เพื่อนๆส่งของมาขายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ และเพื่อนๆจะปิดอะไรนะครับสำคัญต้องเน้นให้ไวนะครับ คือพอเห็นแล้วนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ เพื่อนๆปิดก่อนได้ก่อนนะครับ จะมีของดีอะไรมาในกล่องใบนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ แพ็คมาแบบมืออาชีพเลยนะครับในหมดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้นะครับ จะมีอะไรนะครับ โอเค สามนาทีเอาอยู่แน่นอนนะครับ แพ็คมามืออาชีพแบบนี้นะครับ แกะยากนะครับ แกะยากมากๆเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ กำลังจะออกมาแล้วนะครับ และนี่นะครับ ของนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ อยากได้อะไรก็ทักกันมาเลยนะครับ อยากได้อะไรก็ทักกันมาเลยนะครับ คือห่อแบบมืออาชีพแบบนี้นะครับ โอเค และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวมาเรียงกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ โอเค ก็จะมีเหรียญนะครับ เหรียญรวงข้าวนะครับ สองนะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับ เหรียญรวงข้าวนะครับ ยังไม่เปิดราคานะครับ แต่ใครสนใจก็รีบกันได้เลยนะครับ เหรียญรวงข้าวนะครับ นานๆได้มาทีนะครับ พญาครุฑดำนะครับ พญาครุฑดำ แล้วก็เหรียญรวงข้าว เหรียญรวงข้าวนะครับ สอง สี่ หก แปด นะครับ สิบ สิบสอง นะครับ พญาครุฑดำนะครับ พญาครุฑดำได้มาสองเหรียญนะครับ กาญจนานะครับ กาญจนานะครับ ห้าสิบเหรียญห้าบาท ครุฑห้าบาทนะครับ มีครุฑดำด้วยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม เหรียญนะครับ สิบสี่ เหรียญนะครับ สิบห้า เหรียญนะครับ สิบหก เหรียญนะครับ สิบเจ็ด นะครับ สิบแปด นะครับ สิบเก้า เหรียญนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า เหรียญนะครับ ตามไปด้วยเหรียญพญาครุฑดำนะครับ สอง เหรียญนะครับ และก็เหรียญสองศูนย์นะครับ เหรียญสตังรูนะครับ เหรียญกาญจนานะครับ เหรียญสตังโอเค เรียบร้อยนะครับ มาซูมกันใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยขนาดนี้นะครับ ไม่ปิดก็เสียดายแย่ใช่ไหมล่ะครับ ซูมกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ เห็นนะครับ เห็นนะครับ โอเค เห็นพร้อมกันดังนี้นะครับ ใครปิดก็รีบปิดนะครับ เมื่อเปิดแล้วก็ให้รีบปิดนะครับ